สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจายอ่าพรุ่งนี้เตรียมตัวพาคุณแม่ไปตะลอนทัวร์กันแล้วใช่ไหมคะ งั้นมิ้งจัดก่อนไปละลากับข่าวแซ่บๆของพี่อ้ำพัชราภา
ไอ้ยะซุปตาสาวอ้ำพัชราภาควงคู่ออกงานกับหนุ่มแอมพิธานหวานใจออกสื่อเป็นครั้งแรก ก็ทำเอาช่างภาพทุกสำนักกระหน่ำรัวชัตเตอร์กันลืมหายใจไปเลยแม่ออกคู่กันขนาดนี้ก็ไม่พลาดถามหนุ่มแอมซะแล้วว่า เมื่อไหร่จะคุกเข่าขอสาวอ้ำแต่งงานสักทีเนี่ย
ตอนนี้อ้ำเขาก็มีละครมีหนังนะครับ ก็ต้องรออ้ำเขาพร้อม จริง ๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวอ้ำนะครับ ตัวผมก็ก็พร้อมอยู่แล้วครับ
โหเธอพูดเราสวยเลยอะ ค่ะ <laughs> แม่กล้าพูดเลย เปล่าค่ะหาต้มหูค่ะ
ผมเป็นผู้ชายครับ ผมก็ต้อง plan ให้ไกลไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ plan อนาคตนะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่กับอ้ำผมก็ต้องมองไกลๆไว้ก่อนนะครับ ก็เลย
มองทางหนีทีไล่ปะ
ใช่ครับ
โอ้ย
<laughs> เราเล่นเราเล่น เอ่ออย่างที่ผมบอกต้องต้องถามคุณอ้ำครับ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวผมนะฮะ
ติดความเป็นวัยรุ่นนะคะ พวกเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ
ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
คู่อ้ำแอมเรียกเสียงแฟดฟากห้าพระเอกฮอตเมืองไทยอย่างเวียร์ ณเดชน์มาริโอ เคนภูมิภูมิและเจมมาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นเวอร์ที่ทั้งห้าหนุ่มมาโชว์ความน่ารักและ handsome สุดติ่งในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต Give Me Five Concert Rate A พูดเลยว่างานนี้ห้าซุปตาหนุ่มจัดเต็มกล้ามแน่นกันทุกคนโดยเฉพาะหนุ่มแบรี่ที่หล่อและใจบุญสุดๆที่มีคนแชร์ภาพที่มีคุณยายร้องไห้ดีใจกอดณเดชน์เต็มโลกโซเชียล
ครอบครัวน้องเขาเนี่ยก็คืออยู่กับยายกับคุณตาคุณตาก็ป่วย นะครับผมแล้วก็ได้เห็นถึงปัญหาต่างๆแล้วเราก็เลยเออขอ อนุญาตคุณยายเขานะครับในการที่จะอุปการะในเรื่องของทุนการศึกษาเรามีโอกาสทำเนี่ยเราทำให้เขาก่อนใช่ครับ
ณเดชน์พระเอกนอกจอส่วนหนุ่มมาริโอไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นพระเอกในใจของสาวสาสีดีกรีรองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่เคยมีข่าวกับหนุ่มป้องณวัฒน์มาก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามีภาพหลุดของทั้งคู่ออกมาให้เห็น
ส่วนตัวไม่รู้จักเขาครับ
อืมไม่คือไม่ได้ไปด้วยกันอะไรยังไง
เออไม่ไม่ไม่ได้ไปครับ
เขาลงรูปโปรโมทพี่มากที่จะไปเกาหลีแล้วแท็กทุกคนยกเว้นเราแฟนคลับก็เลยมองว่าทำไมไม่แท็กเรามีปัญหากันหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อครับ คงไม่มีครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน
อืมแล้วเหมือนเขา unfollow เราเรารู้ไหมคะ
เอาไม่ทราบครับ
จริงๆส่วนตัวคุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ก็หลังจากทำงานด้วยกันก็ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ติดต่อนะก็ต่างคนต่างทำงานครับ
มาริโอไม่รู้ตัวว่าโดน unfollow ด้านหนุ่มเจมส์มาก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนที่สาวแมทภีรนีย์เคยเหวี่ยงกลางกองละครและต่อว่าไม่อยากร่วมงานกับคนที่ไม่โปร
ข่าวที่บอกว่าพี่แมทเหวี่ยงไม่จริงเลยครับคือพี่แมทไม่เคยเหวี่ยงผมในกองถ่ายแล้วก็พี่แมทคือจริงๆสอนและช่วยเราตลอดเวลาด้วยซ้ำไป
เจอกันครั้งก่อนซุปตาดีว่าเมืองไทยพี่ตู่นันทิดาไม่ขอให้สัมภาษณ์ถึงข่าวที่ว่าซุ่มเป็นที่ปรึกษาปัญหารักร้าวให้กับอดีตสามีเอชนสวัสดิ์ในเรื่องการหย่าขาดกับนางเอกสาวเจนี่แต่พอเจอกันครั้งนี้พี่ตู่ก็ใจอ่อนยอมให้สัมภาษณ์ชนิด clear cut แบบชัดๆชิวๆม้วนเดียวจบนะ
ทราบทราบเรื่องราว ไหมคะพี่
ทราบพร้อมกับน้องๆอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของครอบครัวพี่เอ๋นะคะไม่ได้มาพูดคุยกันค่ะตอนนี้พี่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ที่เป็นคนนอกแล้ว
แซ่บไม่แซ่บแซ่บค่ะส่วนช่วงหน้าแซ่บลืมยิ่งกว่านะ
ปีหน้านี้ลูกสาวจะแต่งงานไหมคะ
แว่วๆมาเหมือนกันว่าปีหน้า
ก็ช่วงนี้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ